สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะ นี่ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ วันนี้ก็เปิดหน้างานใหม่อีกหนึ่งที่ครับที่ บ้านหลังแดงอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษนะ เป็น บ่อโมเดลครับ2ลูก นี่ตรงนี้ลูกหนึ่งแล้วก็ ตรงนู้นอีกลูกหนึ่งครับ แล้วก็มี คลองใส้ไก่ ดูครับ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ถ้าเกิดรถไล่ความร้อนไม่ดีนี่ โอ้โห อยู่ยากครับ <laughs> ความร้อนพุ่งปี๊ดปี๊ดแน่เลย นี่ขนาดว่าขึ้นสุดลงสุดก็ความเร็วก็ยังโอเคอยู่นะครับ ความเร็วถือว่าใช้ได้เลย กระจกนาซาก็ใส่เรียบร้อยครับ หล่อเหลาเลยทีเดียว เดี๋ยวซื้อตุ๊กตามาใส่เพิ่มครับ นี่ครับบ่อเราจะขุดเป็นโค้งๆไปอย่างนี้นะครับ พื้นที่ไม่เยอะครับ พื้นที่จำกัดครับ พื้นที่1ไร่ ก็จะค่อนข้างจะทำลำบากหน่อยครับ ฝังตัวลงไปเม็ดหนึ่งครับ แล้วก็ล้วงอีกสุดบูมเลย ล้อนำแตกข้างหนึ่งครับ ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนเลย โอ้โอ้โอ้ว้าวอาจารย์ อาจารย์ใหญ่เรานี่ เดี๋ยวเข้าบ้านรอบนี้เปลี่ยนล้อนำใหม่ครับ ในการขุดแบบนี้เราจะล้วงไส้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาแต่งปากบนเอาครับ จะทำง่าย ถ้าเกิดเราไปแต่งขอบบนแล้วไปทำไส้นี่จะทำยากครับ นี่ก็คือขุดบ่อไว้กักเก็บน้ำครับ น้ำจะไม่ออกครับ งัดเป็นงัดเลยครับ เจอดานแล้วมั่งเนี่ย เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดูครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เก็บ วางคัน โอ้ เจอดาน เจอหินครับ งัดเป็นงัด อัดเป็นอัดเลย <laughs> จางแห้ง ก็ระบบคันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ดูครับว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมีซีลลูกสูบตรงตัวอาร์มครับน้ำมันจะไม่เยิ้มจะไม่เยิ้มออกมาตรงซีลปากกระบอกนะเพราะว่าซีลปากกระบอกใหม่ครับ แต่ซีลลูกสูบน่าจะเก่า นี่ครับรถเก่าเราก็ใช้ไปด้วยแล้วก็เห็นแผลไปด้วยแล้วก็ค่อยเก็บเก็บเก็บไปเรื่อยครับ ไม่มีรถคันไหนที่ซื้อมาแล้วจะไม่ได้ซ่อมไม่ได้เก็บครับได้เก็บทุกคันครับ ผมตีเผื่อไว้เลยแต่ละคันแต่ละคันต้อง100,000ครับถึงจะอยู่ตัว ทำไมผมถึงกล้ารถเก่ามาทำงานคู่กันกับรถใหม่ เพราะว่าผมมั่นใจครับว่าผมซ่อมถึง คือผมไม่รู้อะผมตั้งงบไว้ซ่อมคันละแสนละแสนเนี่ย ยังไงมันต้องปิ๊งแน่นอนครับ สำหรับท่านไหนที่มาซื้อรถผมอ่ะ ก็อู้ทำไมราคาเปิดแพงยังก็ไม่ได้ว่ากันครับแพงก็คันถูกก็มีเยอะแยะครับ หาดูก่อนได้ครับ หาดูไม่เจอค่อยกลับมาครับ ไม่ว่ากัน ทุกท่านที่มาซื้อรถกับผมนะจะรู้ดีครับว่าผมให้ไปดูรถคนอื่นก่อนเลยมาดูรถผมทีหลังครับ ทุกคนเลย ผมไปดูรถคนอื่นก่อนเลยครับค่อยมาดูรถผมทีหลัง รถผมอยู่นี่ครับไม่หนีไปไหนครับถ้าเกิดคนไม่ซื้อคนอื่นไม่ซื้อไปก่อน เพราะว่ารถผมก็ใช้งานเนาะจะว่ายังไง ขายไม่ได้ผมก็ใช้งาน ไม่ได้ซีเรียสครับ รถเรามันไม่ได้เป็นอะไรครับเพราะว่าที่เราจะไปร้อนขายครับ ขายไม่ได้ก็เราก็ใช้งานต่อไปดีด้วยไม่ได้วิ่งหาวิ่งหารถนี่เหนื่อยนะครับ ผมพูดตรงๆเลยรถแต่ละคันผมใช้ต้นทุนในการวิ่งหาใช้เงินอยู่ประมาณ คันละ20,000ครับ20,000นี่คือกลางๆแล้วมันมีบางคันหมดเยอะกว่านี้อีกครับ วิ่งลงภาคตรงภาคใต้อย่างเงี้ยโอ้ กว่าจะได้รถแต่ละคันเหนื่อยครับอดหลับอดนอน3 คืน4 คืนครับ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยนะครับวิ่งหารถอ่ะใครอย่าว่าหารถง่ายๆ เดี๋ยวไปก็ต้องไปโดนในหน้าอีกครับ บางที รถสวยครับรถสวย เต็มพี่พร้อมผมถามบูมเป็นไงอาเป็นไงช่วงล่างเป็นไงดีพี่พร้อมระบบเป็นไง โอ้ระบบแจ๋วเลยครับรถทำงานได้ รถทำงานตลอดครับรถตักดินได้วันละ100ดัมอย่างเงี้ย โอ้ยพอไปขับดู ไอ้ถามว่า100ดัมมันตักได้ครับมันใช้ทนกับทนใช้อะมันคนละอย่างกัน ยกแขนก็จะไม่ขึ้นครับ เจอบ่อยครับในหน้าแบบนี้ ดีครับดีทุกอย่าง แล้วจะพูดทำไมก็พูดอย่างกับเราดูรถไม่เป็นนะ พูดอย่างกับไม่รู้ ก็รายงานมาสิว่าเออรายงานตรงๆมาเลย ผมรับได้ก็รับ ผมรู้ว่ารถมือสองยังไงมันก็ต้องมีตำหนิอยู่แล้ว ผมต้องมาเก็บซ่อมอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ที่เก็บซ่อมอ่ะ มันก็อย่าให้มันเกินไป จนรถจะยกแขนไม่ขึ้นอย่างเงี้ย เดินจะขึ้นเทรลเลอร์ก็ยังจะไม่ไหวก็ยังบอกว่าระบบดี โอ้ อย่างนี้ก็ไม่ไหวครับสำหรับคนที่วิ่งหารถอยู่ตลอดอ่ะจะรู้ดีครับ จะเจอประจำแบบเนี้ย นี่ไม่ได้ว่าใครนะครับ ก็ จากก็ เอาประสบการณ์ที่เคยเจอมาเล่าให้ฟังครับ ว่าวิ่งดูรถอ่ะไม่ใช่ว่าหาได้ง่ายแต่ถ้าเกิดเรามีคนที่ไว้ใจได้ วิ่งคอยนี่เช็คให้เนี่ยก็ดีครับ อย่างผมก็มีครับในหน้าที่ไว้ใจได้เขารายงานรถตรงเนี้ย ผมก็ซื้อรถกับเขาตลอด พี่อย่างนี้นะรถเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะที่เหลือเดี๋ยวผมจะประเมินเองครับว่าผมเอาได้ไม่ได้ ไม่ต้องมาประเมินแทนผมหรอกว่าเออราคานี้ผมว่าไปได้นะเสี่ยเอาไปขายต่อได้อย่างเงี้ยเงี้ยราคาบางทีมันไปขายต่อได้ครับ แต่สภาพเรามาทำงานไม่ได้ มันทำงานไม่ได้ทั้งวัน ทำงานไปเที่ยงบ่ายก็ต้องจอดแล้วครับ ความร้อนขึ้น นี่ก็ไม่ไหวครับ ไม่รู้จะมาทำไมแบบนี้ ไอ้ขายได้ผมขายได้หมดเลยครับ แต่ว่ามัน ยังไงอ่ะ มันเหมือนทำลายชื่อเสียงตัวเองครับ เพราะอย่างผมน่ะ ที่ขายรถไปก็มีแต่แบบลูกค้าแบบฐานลูกค้าเก่านะครับ ที่กลับมาซื้อใหม่เห็นบอกเอ้ยทำไมเต้ยขายดีอย่างเงี้ยเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีลูกค้ารายใหม่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ารายเก่าหรือไม่ FC ที่ติดตามผมนานๆอ่ะจะมาซื้อรถผมครับ อย่าง พี่คนนึงไปซื้อรถปุ๊บอย่างพี่ข้างบ้านจะซื้อรถอีกพวกกันเขาก็แนะนำมาหาผมครับ อย่างเงี้ย มันแบบว่าเรามีฐานลูกค้าเก่าครับ ที่เราทำดีไม่ให้เสียชื่อเรา มันก็ยังไงอ่ะ มันก็ไม่ฆ่าตัวเองครับ มันเหมือนสร้างชื่อให้ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างรถมีปัญหาเงี้ยลูกค้าก็จะโทรมาถามผมว่าเออรถเสียรถมันขึ้นโค้ดนี้โค้ดนี้นะ ต้องทำยังไงมั่ง บางทีไปจ้างช่างครับ หมด สายไฟเส้นเดียวขาดครับ หรือหลุดเงี้ยจ้างช่างมาดูหมดไป3,000ครับ โทรหาผมหมดตังค์ไปถึง5 บาทครับ จบ บางทีผมอาจจะไม่ได้รู้ทุกอย่างครับ แต่ ผมก็อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถามช่างก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ขอคำแนะนำจากช่างจากอาจารย์ที่เขารู้แล้วผมก็ค่อยมาเล่าให้ฟังมาบอก อย่างเงี้ยอันไหนที่ผมรู้ผมก็บอกครับ อันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็บอกเดี๋ยวผมขอศึกษาก่อนอะไรประมาณเนี้ยผมไม่ใช่ว่าจะไปอวดรู้ว่ารู้ทุกอย่าง ถ้าเกิดผมรู้ทุกอย่างขนาดนั้น ผมเป็นช่างแล้วครับ ได้ตังค์ดีด้วย ช่างอ่ะได้ตังค์ดีกว่าเถ้าแก่แมคโครอีกครับ ผมจะบอกไว้เลย ถามว่าผมรู้ไหมพอรู้ครับ พอเช็คได้เบื้องต้นครับ พอซ่อมได้เบื้องต้น แต่อะไรที่เจาะลึกเราก็ต้องปล่อยให้ช่างเข้าไป คือมันคนเรามันไม่ได้เก่งทุกด้านครับ <coughs> ถ้าคนเราเก่งทุกด้านก็โอ้ เป็นบ้าครับ ถ้าเก่งทุกด้าน ไม่รู้จะเอาอะไรทางไหนครับ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ